เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลย พื้นที่กว้างโปร่งโล่งสบาย เป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวาย บนเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานนะครับ แปลงนี้มีบ้านให้หนึ่งหลัง มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงกับโรงจอดรถก็ทำให้เรียบร้อยครับ ภายในตกแต่งอย่างดีครับ ใช้วัสดุอย่างดี พื้นล้อปูนเปลือยผนังฉาบเรียบ ห้องน้ำกว้างขวางมากเลยครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้ได้เลยครับ พร้อมอยู่ได้เลย ห่างจากถนนหลักสายสามสี่สี่เพียง สองจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง มีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในชุมชน แต่ก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ชุมชนเล็กๆเงียบสงบ ถนนเป็นคอนกรีต มีบ้านและก็มีโรงเพาะเห็ดให้ด้วยนะครับ ตรงที่เป็นหลังคาดำๆข้างบ้านนั่นคือโรงเพาะเห็ดนะครับ เป็นโรงเพาะชำปลูกต้นไม้ก็ได้ พื้นที่ไร่กว่า สวยๆบรรยากาศดีนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ บ้านสวยบรรยากาศดีเลือกซื้อกันทุกวัน แปลงนี้อยู่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ตอนนี้เจ้าของกำลังลดราคาด้วยนะครับ โปรโมชั่นซื้อตอนนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ จากเดิม สองล้านห้าแสนบาท เหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทครับ ลดไปเกือบล้านเลยนะครับ ซื้อตอนนี้สุดคุ้มครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ